สวัสดีครับนักเรียน นะครับ คลิปนี้จะเป็น part ที่เจ็ดนะครับ part สุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นข้อที่ สิบแปด ถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ ก็คือหลักๆ concept ของ สาม ข้อนี้จะเป็นเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ของเรา เป็นการเลื่อนจุดธรรมดาเลยครับการเลื่อนจุดธรรมดาเลยไม่ยากอ่ะเพราะนั้นก็ ดูไปตามดูเอดูตามนะครับแล้วก็ลองฝึกทำตามหลายๆรอบนะครับจะได้ทำข้อสอบได้นะอ่ะทีนี้ก่อนเริ่มแรกเดี๋ยวก็จะมาทบทวนอ่ะ ไอดูดูโจทย์ก่อนนะครับดูโจทย์ข้อที่สิบแปดก่อนนะครับ โจทย์ข้อที่สิบแปด นะครับ ข้อที่สิบแปดโจทย์เขาบอกว่าอันตัวเลขเยอะนิดนึงนะอ่ะเพราะนั้นดูดีๆนะครับ ข้อที่สิบแปดโจทย์บอกว่า สองล้านเอ้ยไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้าน นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับอ่ะสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับอ่ะทีนี้มาดู วิธีการทำนะครับวิธีการทำขั้นตอนแรกเราต้องมาทบทวนก่อนว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มันคืออะไร สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ถ้าจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปนั้นมันจะเป็นแบบนี้ครับก็คือ a คูณสิบยกกำลัง n นะครับ เมื่อนะครับเมื่อ a น้อยกว่าสิบแต่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับโอเคนะครับค่ามันอยู่ค่ามันจะอยู่ในช่วงนี้จะอยู่ระหว่างนี้นะครับหรือใครยังไม่เข้าใจนะอ่ะ ก็จะเป็น a น้อยกว่าสิบแต่ นะครับแต่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับนี่ครูคือครูขยายความให้นะและ n นะครับ n คือจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มทุกตัวมีส่วนเป็นหนึ่งหรือเข้าใจง่ายๆครับ ในการเลื่อนจุดส่วนมากครูมักจะใช้คำนี้ครับ จำนวนเลื่อนจุด นะครับจำนวนเลื่อนจุด ถ้าเราเลื่อนไปกี่ตำแหน่งก็ใส่ไปนะครับแล้วหลักการเลื่อนจุด มันมีอยู่สองหลักการคือหนึ่งครับ ถ้าเลื่อนไปข้างซ้ายเนาะ n จะเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเลื่อนไปด้านขวา n จะเป็นลบถามว่ารู้ได้ไงเลื่อนไปซ้ายไปขวา ให้มองมองที่ a ครับมองที่ a ถ้า a มากกว่าสิบจะเลื่อนไปซ้ายนะครับและ n เป็นบวก ถ้า a น้อยกว่าหนึ่งจะเลื่อนไปด้านขวาครับ แล้วทีนี้มาเดี๋ยวครูจะมาเขียนโจทย์ใหม่นะก็คือเราทบทวนไปแล้วเนาะสัญกรณ์นะครับสัญกรณ์นะครับจากโจทย์เขาบอกว่านะจากโจทย์บอกว่าครูเขียนใหม่เลยนะ สอง พันห้าร้อยสี่สิบหก ล้าน นะครับอ่ะจงทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับให้พวกเรามองก้อนนี้เป็น A มองก้อนนี้เป็น A ครับ A เป็นไงครับ A ก้อนนี้สองล้านห้าแสน สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านเป็นไงครับมันมากกว่าสิบหรือมันน้อยกว่าหนึ่งมันมากกว่าสิบใช่ไหมครับมากกว่าสิบเราต้องเลื่อนจุดไปด้านไหนด้านซ้ายใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นก็เขียนใหม่เลยนะก็จะเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้าน นะครับ จุดศูนย์นะครับเป็นแบบนี้นะเสร็จแล้วถ้าเลื่อนจุดไปด้านซ้ายก็คือเป็นทิศทางไปด้านซ้ายอ่ะที่เราลองเลื่อนไปพร้อมกันนะนักเรียนคิดว่าถามว่าเลื่อนไปถึงไหนจะอยู่ในรูปสัญกรณ์ครับก็คือน้อยกว่าสิบ ให้ก้อนเนี่ยให้ก้อน A น่ะมันน้อยกว่าสิบแต่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งอ่ะเพราะนั้นมาลองเลื่อนจุดไปพร้อมกันอ่ะก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมครับเก้าตำแหน่งเก้าตำแหน่งเขียนไปเลยครับก็จะเป็น สองจุด ห้าหกสี่ เอ้ยโทษที ต้องเป็น สองจุด ห้าสี่หก คูณสิบยกกำลังจำนวนเลื่อนจุดจำนวนเลื่อนจุดนะจำนวนเลื่อนจุด เลื่อนมากี่ตำแหน่งอ่ะลองนับตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเก้าตำแหน่งเป็นเก้าตำแหน่งทีนี้เราเลื่อนจุดมาด้านซ้ายใช่ไหมครับเลื่อนจุดมาด้านซ้าย n ต้องเป็นอะไร n เป็นบวก n คือจำนวนเลื่อนจุดเราเลื่อนมาเท่าไหร่เราก็ใส่ไปตามตำแหน่งนั้นนะครับเลื่อนมาด้านซ้ายก็เป็นบวกนะครับเพราะนั้นเราลองตอบอย่างสวยงามนี้ตอบสมบูรณ์ก็เป็นเท่าไหร่ สองจุดห้าสี่หก คูณสิบยกกำลังเก้านะครับเป็นแบบนี้นะ อ่า แล้วศูนย์ข้างหลังไม่ต้องใส่ศูนย์ข้างหลังไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่เพราะนั้นข้อนี้ก็ ต่ออบตอบครับตอบเท่าไหร่ สองจุดห้าสี่หก คูณสิบยกกำลังเก้านะครับอ่ะได้เป็นแบบนี้ออกมานะครับนักเรียนนะอ่ะข้อที่สิบแปดก็ผ่านไปนะครับข้อที่สิบแปดนะครับข้อที่สิบแปด concept หลักๆเลยเราต้องจำให้มาได้ว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นี่ มันคือการเลื่อนจุดนะและให้ค่ามันอยู่ระหว่างช่วง a น้อยกว่าสิบแต่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับวิธีการเลื่อนจุดมีสองวิธีคือเลื่อนไปด้านซ้ายโดยกรณีที่ a มากกว่าสิบให้มองก้อนนี้เป็น a นะนะครับและ a น้อยกว่าหนึ่ง ก็ให้เลื่อนไปด้านขวานะครับอ่า เพราะนั้นข้อสิบแปดผ่านไปต่อไปข้อที่สิบเก้านะครับข้อที่สิบเก้าอ่ะเพราะนั้นก็เตรียมโจทย์โจทย์ทำตามนะครับอ่ะข้อที่สิบเก้า อ่า ข้อที่สิบเก้านะครับอ่ะข้อที่สิบเก้า เก้า นะครับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หกสี่ห้า นะครับ จงทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อ่าครูครูไม่เขียนนะมันยาวนะครับอ่าเพราะนั้นก็ วิธีทำนะครับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับอ่าทีนี้นะครับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ มันก็มันจะเป็นรูปแบบของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวครูขอทบทวนนิดนึงได้ไหมเราจะได้จำได้นะครับอ่าทบทวนเนาะถ้ามันจะอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มันต้องเป็นรูปแบบนี้ครับก็คือ a คูณสิบยกกำลัง n เนาะ เมื่ออะไรครับเมื่อ a น้อยกว่าสิบแต่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับโอเคนะก็จะเป็นแบบนี้ a เอ้ยโทษที a ต้องน้อยกว่าสิบนะครับแต่ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ นะตัวนี้นะให้มองก้อนนี้เป็น a ให้มองก้อนนี้เป็น a นะครับมองก้อนนี้เป็น a ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อทีนี้ ก็คือเมื่ออะไรครับทีนี้เรามาแยกค่าทีละตัวเมื่อ n นะครับ n คืออะไรครับจำนวนเต็มเนาะจำนวนเต็ม จำนวนเต็มนะครับหรือ หรืออะไรครับ จำนวน จำนวนเลื่อนจุดนะครับเลื่อนไปกี่ตำแหน่งแล้วก็ใส่ไปและทีนี้การเลื่อนจุดมีกี่สองกี่กรณี สองกรณีเลื่อนไปซ้ายเนาะเลื่อนไปซ้าย n เป็นบวกเลขชี้กำลังเป็นบวกนะเลื่อนไปขวา n ก็คือเลขชี้กำลังเป็นลบนะครับ n ตรงนี้ n ตรงนี้เลขชี้กำลังตรงนี้อ่ะนะครับเสร็จแล้วทำไมถึงเลื่อนไปซ้ายก็เพราะอะไรกรณีที่ a มากกว่าสิบนะครับ a มากกว่าสิบนะ แต่ถ้ากรณีที่มันน้อยกว่าหนึ่งเราจะเลื่อนไปด้านขวานะเพราะงั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนโจทย์ใหม่นะครับอ่าเขียนโจทย์ใหม่จะได้เป็นแบบนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ ครับศูนย์สามตัวเนาะหก สี่ ห้านะครับอ่ะสังเกตก็คือหลักๆเลยวิธีการทำคือให้เรามองก้อนนี้เป็น A นะครับ A เป็นไงครับศูนย์จุดเป็นทศนิยมทศนิยมมันต้องน้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมอ่าน้อยกว่าหนึ่ง A น้อยกว่าหนึ่งเรารู้แล้วว่าหลักการถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งเราจะเลื่อนจุดไปด้านไหนด้านขวาใช่ไหมครับอ่าเพราะนั้นเราเขียนโจทย์ใหม่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หก สี่ ห้า นะครับเลื่อนจุดไปด้านขวานะครับอ่าลองเลื่อนดูนะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสี่ตำแหน่งก็คือถามว่าเลื่อนยังไงให้ค่ามันน้อยกว่าสิบแต่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับถ้าเลื่อนไปอีกจุดหนึ่งมันจะเป็น หกสิบสี่จุดห้า เพราะนั้นไม่ได้นะก็ต้องเป็นเท่านี้เป็น หกจุดสี่ห้า คูณสิบยกกำลังจำนวนเลื่อนจุดเราเลื่อนมากี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ใส่เลขสี่ไปครับ ใส่เลขสี่ไปแต่กรณีนี้ครับเราเลื่อนจุดมาด้านขวา n คือเลขชี้กำลังต้องเป็นลบนะครับใส่ลบเข้าไปอ่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบแล้วนะครับตอบเท่าไหร่ครับ ห หกจุดสี่ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับอ่ะ ได้แบบนี้ออกมานะนี่ข้อที่สิบเก้านะครับข้อที่สิบเก้าต่อไปข้อยี่สิบครูไม่เขียนหลักการตรงนี้นะขอให้พวกเราจำได้นะครับอ่าครูคิดว่าพวกเราจำได้คือเราต้องจำหลักการให้มันได้ถ้าจำไม่ได้นี่มันเรื่องสัญกรณ์มันไปไม่ได้เลยนะครับ อ่าต่อไปข้อยี่สิบนะครับข้อยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบโจทย์เขาบอกว่านะครับโจทย์เขาบอกว่า นะครับ สามล้าน ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน สี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับจงทำให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ตรงนี้ครูไม่ได้เขียนนะครับครูไม่ได้เขียนนะอ่ะเพราะนั้นก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับอ่ะ วิธีทำนะครับวิธีทำนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อทีนี้เราก็เลื่อนจุดเนาะเลื่อนจุดสังเกตก้อนนี้ให้เป็นไร มองก้อนนี้เป็นไรเป็น A ใช่ไหมครับ A เป็นไง A มันมากกว่าสิบใช่ไหม A มันมากกว่าสิบ A มากกว่าสิบแล้วทำไงครับ A มากกว่าสิบนะเดี๋ยวครูขออนุญาตทบทวนตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับถ้า A มันมากกว่าสิบเราเลื่อนจุดไปด้านไหนด้านซ้ายใช่ไหมและเลขชี้กำลังเป็นอะไรเป็นบวกนะครับตรงนี้ก็ n ก็คือจำนวนเต็ม นะครับ อ่าหรือจำนวนเลื่อนจุดนะครับอ่าทีนี้มาดูต่อนะ เรารู้แล้วว่าเราต้องเลื่อนจุดไปด้านไหน ด้านซ้ายใช่ไหมเพราะอะไร อ่าด้านซ้ายอ่า n เป็นบวกเลขชี้กำลังเป็นบวกเนาะก็เพราะอะไรเพราะว่า a มันมากกว่าสิบนะครับทีนี้ถ้ามันไม่มีจุดเราเติมจุดให้มันขวาสุดนะครับก็จะเป็น สามล้านห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเอ้ย สามล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์นะมีค่าเท่ากันสองตัวนี้แค่ว่าเติมจุดเข้ามาให้มันดูง่ายเฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลื่อนจุดดูนะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับกี่ตำแหน่ง หกตำแหน่งใช่ไหมหกตำแหน่งก็เขียนลงไปเนาะ สามจุดห้าสี่หก สี่เก้าหกคูณสิบยกกำลังจำนวนเลื่อนจุดเราเลื่อนเลื่อนมาด้านซ้าย n ต้องเป็นอะไรเป็นบวกเนาะกี่ตำแหน่งก็ หกตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นหกตำแหน่งใช่ไหมครับหกตำแหน่งนะโอ้โจทย์ยาวนิดนึงนะเพราะนั้นต้องทำละเอียดนะครับอ่ะ เพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบเอาว่าตอบครับตอบเท่าไหร่ สามจุดห้าสี่หกสี่เก้าหกคูณสิบยกกำลังหก นะครับโอเคนะแบบนี้นะ ก็คือ concept หลักเราขั้นตอนแรกเราดูก่อนว่าก้อนนี้มันเป็นอะไรให้มองก้อนนี้เป็น A นะให้มองก้อนนี้เป็น A แล้ว มองก้อนนี้เป็น A แล้วดูว่ามันมากกว่าสิบหรือมันน้อยกว่าหนึ่งถ้ามันมากกว่าสิบให้เลื่อนจุดไปด้านซ้าย ถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งให้เลื่อนจุดไปด้านขวาถ้าเลื่อนจุดไปด้านซ้าย n คือต้องเป็นบวกเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกนะครับ n ก็เป็นจำนวนเลื่อนจุดนะครับเลื่อนไปกี่ตำแหน่งก็ใส่ไปถ้า a น้อยกว่าหนึ่งให้เลื่อนจุดไปด้านขวา เลขชี้กำลังติดลบนะครับกี่ตำแหน่งก็ใส่ไปนะนะครับอ่าเพราะนั้นก็ แนวข้อสอบทั้ง ยี่สิบ ข้อก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับก็ให้นักเรียนลองฝึกทำนะครับลองฝึกทำดูว่า concept การทำแต่ละข้อมันทำยังไงนะครับแล้วพวกเราก็จะสามารถ ทำข้อสอบได้นะครับเพราะนั้นก็การสอบครั้งนี้ก็ขออวยพรให้นักเรียน ทำข้อสอบได้ได้เต็มนะครับเต็มยี่สิบนะครับอ่าได้เกรดสี่กันทั่วหน้านะครับเพราะนั้นคลิปแนวข้อสอบ ข้อข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ